ประสบการณ์ที่ที่เข้ามาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเติบโตขึ้น มันเป็นเหมือนแบบจิตวิญญาณเล็กๆภายในของเราค่ะ มันได้พบกับเอ่อวิธีการที่เราจะสื่อสารกับเขา แล้วก็วิธีการที่จะแยกความคิดความรู้สึกอย่างเงี้ยได้มากขึ้น แล้วตลอดอ่าสัปดาห์แรกสองสามสี่จนมาถึงตอนเนี้ยค่ะสุดท้าย เราได้เติบโตขึ้นโดยที่ เราเองอาจจะไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยเราเติบโตขึ้นแล้วนะแต่มันจะมีเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันเหตุการณ์ต่างๆค่ะ เข้ามาให้ให้เราได้แบบรู้สึกแต่ว่าความรู้สึกแบบนั้นนะคะมันมันจะไม่เหมือนแบบสิ่งเดิม ที่ตัวเราเองคนเดิมอ่ะเคยรู้สึกหรือเคยคิดหรือเคยตัดสินใจ เราจะเหมือน มีมีความเขาเรียกว่าน่าจะมีแบบมีสติแล้วก็อยู่กับตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็เออเชื่อเชื่อมั่น trust ในในตัวเราในเสียงของเราได้มากขึ้นแล้วก็ถ้าถ้ามีคนถามก็อยากจะส่งต่อขอนี้คือจริงๆส่งต่อไปให้เพื่อนแล้วนะคะว่าว่าเอออยากให้เพื่อนเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆบอกบอกกับคนรอบตัวไว้แล้วค่ะว่าเออมาเข้ามาเข้า Feeling Sight มาเข้าคอร์สเนี้ยรู้สึกดีมากเลยอะค่ะ ถ้ามีอีกก็จะอยากส่งต่อเนี่ยแบบให้ให้คนที่เขาอยากที่จะเติบโตภายในทางจิตวิญญาณอะได้เข้ามาสัมผัสว่าพี่ๆเอจีทุกคนนะคะให้สิ่งนี้กับกับทุกคนด้วยความรักแล้วก็ให้สิ่งนี้กับทุกคนด้วยคือเขาเรียกว่าการมีแต่ให้จริงๆมากจริงๆค่ะก็อยากจะส่งต่อเหมือนกัน